เจ้าพญาปฐมวงศ์ แห่งการประสงค์ ยอขันโค้งอัญชุลี องค์แผ่บารมี คุณนำวจีวร สักการะ ฤทธิเดชลือสา เจ้าพญานาคราชตนใหญ่ ขันทองส่องงามเลื่อมใส ผู้มีใจรักษาศีลทาน ข้าจะน้อมไหว้วางแต่งเทพานของบายศรี คุณค่าพลาถึงนี้ คือวันดีสีสีสุขวาน จิตใจใสเบิกบาน วอนสวงการผู้กาสา ขอแก่จอมนาคาอนันตศรีสาคลานำคุณ
นี่ครับ มันเป็นเลขป้ายทะเบียนรถมินเลย สลับกันนะครับ เพราะว่าที่น้องมินเห็นเด้อครับ เลข 9 เลข 9 จะทับกับเลข 3 นะครับ เลข 9 วนมาจังซี่ บัดนี้เพิ่นก็เลยหมุนเป็นเลขปัดตัวนี้มานี่เป็นเลข 3 เด้อครับ เพราะว่าถ้าหันอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเลข 1 ทันที ก็เหมือน 913 เด้อครับ ตัวที่มินแปลออกมาในตัวนี้นะครับ แต่อย่าลืมว่าขันน้ำมนต์เป็นวงกลมเด้อครับ ขันน้ำมนต์เป็นวงกลม แต่มินเอามารวมให้นะครับ 0913 เป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับ ก็ยังมี 91 นะครับ เป็นเลขขันน้ำมนต์เด้อแม่ๆ นี่เป็นเลขขันน้ำมนต์หรือแม่ๆ เดี๋ยวน้องมินสิเอาให้เบิ่งอีกรอบนึงว่าขันน้ำมนต์จะเป็นเลขที่ เพราะว่ามันเป็นเลข 9 ขอด แล้วก็เป็นเลข 1 เลข 1 ไทยขอดมา แล้วมันก็จะเป็นม้วน ม้วนเป็นเลข 3 ครับ อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับ เป็นเลขขันน้ำมนต์เด้อครับ เพราะว่ามินก็เขียนตามที่ปู่เพิ่นให้นี่แหละครับ 319 นะครับ 319 นะครับ 319 นี่เลขขันน้ำมนต์เนาะครับ วันนี้แม่ๆ มาเบิ่ง อันนี้เป็นเลข 319
โสภาวาให้อยู่เจริญ
อันนี้เป็นเลขธูปนะครับ นี่ครับ เป็นเลขธูปเนาะครับ ที่น้องมิ้นแปล หรือแม่ๆ จะเอาไปพลิกเป็น 6 ก็ได้เด้อครับ 561 ก็ได้ นี่เป็นเลขธูปที่น้องมินแปลนะครับผม เป็นเลขธูปที่น้องมินแปล แล้วอย่าลืมว่าขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์กับเลขธูปจะตรงกันกับ 1 กับ 9 ด้วยครับ 1 กับ 9 ที่จะตรงกัน 1 กับ 9 ที่ตรงกันนะครับ เลขขันน้ำมนต์กับเลขธูปนะครับ แต่อย่าลืมว่าขันก็เป็นกลมๆ ด้วยครับ ขันก็คือขันห้า ขันก็คือขันห้า แต่ถ้าในมองเป็นในรูปขัน ขันก็เป็นกลมๆ ขันก็เป็นกลมๆ แต่อย่าลืมว่าถ้าตีเป็นปริศนาทางธรรม ทางครูบาอาจารย์ก็คือขันก็คือขันห้าด้วยครับ ขันก็คือขันห้า ใช้ธูปจุด จุดขอองค์ปู่ก็คือเก้าดอก ขันก็มีขันเดียวนะครับผม ออกมาก็คือ 519 เลขขันน้ำมนต์ก็ตามนี้เลยครับผม หรือจะปัดใส่ 915 ก็ได้ครับ 915 น้องมินก็มีให้เบิ่งด้วยครับ นี่เด้อครับผม
ท่านพ่อพญา ว่าแล้ววอนพร
แล้วก็เลขที่น้องมิ้นฝันนะครับผม บัดนี้น้องมิ้นสิมาเว้าเรื่องความฝัน น้องมิ้นสิเว้าเรื่องความฝัน มื้อนั้นมิ้นฝัน แล้วก็แม่ FC เพิ่นส่งเพลงเข้ามาในกลุ่ม ว่าน้องมิ้นลองฟังเพลงนี้เบิ่ง เข้ากับชีวิตน้องมิ้นแท้ น้องมิ้นก็เลยฟัง ฟังไปฟังมา ก็เทิงร้องเทิงจด เทิงแบบเวลาร้องมันคือการจุกแน่นใน เจ็บปวด เจ็บปวดข้างใน ในแบบ คือเราลืมสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดก็เกิดขึ้นกับเรา สิ่งที่ไม่น่าเชื่อแล้วพูดให้ใครฟังก็มันเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่ามิ้นก็คิดว่าในภพชาติอดีตเราเคยเจ็บปวด บ้านเมืองถล่ม ก็เอาเพลงนั้น บ่หลับบ่นอนเลยมื้อนั้น พอน้องมิ้นไปเปิดเพลงตำนานฮักบึงโขงหลง แล้วน้องมิ้นก็นอน แล้วก็ฟัง แล้วก็น้ำตานี่ไหลพาหน่วยไห้ บัดนี้จิตอ่อนเพลีย แล้วจิตก็ออก แล้วก็ฝัน ฝันคือจั่งมีตาหรือยายนี่ล่ะ ว่าอายุครบของพระธิดาธรินธานี ท่านบอกว่าอายุปัจจุบัน 911 ปี 911 ปี แล้วมิ้นก็เลยมานึกว่า เอ้า 911 ปี มิ้นก็เลยคิดคำพูดว่าตอนมิ้นบวช ตอนนั้นมิ้นบวชวันที่ 9 เดือน 11 แล้วทีเนี้ยมันตรงกับวันที่มิ้นเกิด มิ้นเกิดวันที่ 11 เดือน 9 มันเลยคล้องกันพอดีครับ มันก็ตกเลข 1 กับเลข 9 แล้วมิ้นจุด อุ้ย ขนคิงลุก แล้วมิ้นจุดเลขขันน้ำมนต์ เลขธูปก็ติด 1 กับ 9 แต่จะเป็นปริศนาตัวไหนตัวหนึ่ง ท่านจะล็อกไว้ให้สองตัว ขัน เดี๋ยวให้แม่ๆ เบิ่งเด้อครับ ขันนี่ ขันก็คือขันห้า แต่ในขันนี้มีเลข 9 แต่ในขันนี้มีเลข 9 ขันคือขันห้านะครับ ในขันนี้มีเลข 9 แล้วขันถ้าตีในแบบมนุษย์ก็คือ ขันมันเป็นกลมๆ เนาะแม่ ขันอันนี้เพิ่นมันวน มันวน วนก็คือศูนย์นั่นละ เว้าง่ายๆ แล้วมันจะมีเลข 1 กับเลข 9 อยู่ในนี้ เลขขันน้ำมนต์ก็คือ ถ้ามิ้นมองตีแบบทางธรรมที่มิ้นเห็น เฉพาะที่มิ้นเห็นเด้อ 913 913 แต่เลขธูปก็คือ 519 เหมือนท่านเอาสองขันน่ะ ให้ตีเป็นปริศนาตัวใดตัวหนึ่ง เพราะว่าขันก็คือขันห้าปัดมาใส่เลขธูป เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะตรงกับป้ายทะเบียนรถมิ้นพอดีเด้อครับ เพราะว่ามิ้นกะบ่รู้แหม ในความฝันมิ้นก็ฝันว่าองค์ตาหรือยายนี่ล่ะมาบอกว่าพระธิดาอายุครบ 911 ปี เพิ่นก็บอกมิ้น แต่ว่ามิ้นก็คิดบ่แน่ล่ะ เลขอะ คำว่าหวยเนาะครับ มันก็มีหลุดมีอันนี้ แต่ว่าถ้าอยู่ที่ท่านจะประทานพรให้กับลูกหลาน ยิ่งน้องมิ้นใกล้จะบวช ยิ่งเข้าพรรษา เพราะว่ามิ้นจะเริ่มบวชวันที่ 28 29 มิ้นจะเริ่มบวชเดือนกรกฎา มินก็ขอให้แม่ๆ มีโชคมีชัย เพราะว่าเลขมันจะติด 9 กับ 1 แต่ขันก็คือท่านสลับ ให้เอาขันเนี่ย ขันก็คือขันห้า ให้เอามาปัดใส่เลขธูป เอาเลขธูป 1 ไปลงในขัน บอกง่ายๆ คือมินเห็นก็คือ 913 เลขธูปก็คือ 519 เลขความฝันมินก็คือ 911 แต่สำหรับน้องมินลดแต้มให้นะครับ ลดแต้มให้ 519 ในเมื่อว่าท่านให้ 519 เอา 519 ไว้ตัวกลาง 519 มาปุ๊บ ลดแต้มลงทันทีก็คือ 905 หรือ 902 อย่าลืมว่า 2 กับ 5 ตัวเดียวกันเด้อครับ 2 กับ 5 ตัวเดียวกัน แต่มินบ่รู้ว่าแม่ๆ จะพลิก 9 เป็น 6 หรือเปล่า แต่สำหรับมิน มินจะซื้อตามนี้ แล้วก็ 9 นี่ก็คืออยู่ 9 ก็คือ 9 เลย 0 ก็ลดแต้มเป็น 0 5 ก็คือ 5 และจะพลิกเป็น 5 เป็น 2 ด้วยครับ คือมันจะติดเลข 9 กับ 1 นะครับ นี่ครับเลขขันน้ำมนต์ 3 ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็มาวนเวียน 9 แล้วมันก็มาติดเป็นขอดหัวเป็น 1 ขอดหัวเป็น 1 เด้อครับแม่ๆ เพราะว่าเดี๋ยวน้องมินจะให้เบิ่งอีกเทื่อนะครับ ให้ดูอีกครั้งอีกคราวนะครับ เลขขันน้ำมนต์ เพราะวันนี้เป็นวันพระ เป็นวันแข็ง แล้วมันเป็นวันพระตรงกับวันเสาร์ เสาร์คือแข็ง วันเสาร์วันที่ 27 เป็นวันแข็งเลยครับ แล้วมันเป็นวันศีลพร้อม เดี๋ยวสิให้แม่ๆ เบิ่งตัวเลขอีกเด้อครับ เดี๋ยวขออนุญาตพลิกกล้องหลังนะครับ นี่เด้อครับผม ถ้าแม่ๆ เบิ่งเด้อ นี่ มานี่คือเลข 1 เลข 1 ไทย ถ้ามานี่ก็คือเลข 9 ถ้ามาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็คือเลข 3 นะครับผม ก็คือเลข 3 เด้อ ก็ขอบคุณแม่ๆ เด้อ พี่ๆ พ่อๆ น้าๆ ที่เข้ามารับชม รับช่องน้องมิน เพราะว่าน้องมินก็บ่ค่อยไลฟ์สดปานใดเนาะครับ แล้วแต่ดวง แล้วแต่บุญศรัทธา แล้วแต่บุญวาสนา ฝากแม่ๆ เบิ่งแยงช่องใหม่น้องมินแหน่เด้อ พอได้เป็นสะพานบุญ แล้วก็ช่องใหญ่เพิ่นก็จะเอาคลิปนี่แหละที่น้องมินถ่ายเอาไปลง เพื่อเป็นสะพานบุญครับ เพื่อเป็นสะพานบุญเนาะแม่ๆ ก็ให้มีโชคมีชัย เดี๋ยวน้องมินสิค้างไว้นี่เด้อ ให้แม่ๆ แคปเอาแล้วไปตีความหมายคือมินว่าบ่ เพราะว่ามันจะเป็นเลข 1 เลข 9 เลข 3 ครับ <coughs> แล้วแต่แม่ๆ สิเกี่ยวใส่ตัวใดเด้อ หรืออาจสิเป็น 99 ก็ได้ 99 หรืออาจสิเป็น 91 ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเลข 1 ไทยครับนี่ เพราะว่าเลข 1 ไทย ถ้าย้อนกลับก็คือเลข 1 พลิกกลับหัว ตัวเนี้ย 9 แน่นอนเลยนี่ 9 มานี่ แล้วปัดมาปุ๊บ 3 มานี่ปุ๊บ ปุ๊บ อันนี้ก็เป็นเลขธูปเด้อครับผม เลขธูปเด้อ คันแม่ๆ สิเอาไปซื้อออมสินก็ได้ครับ หรือจะเอาเลขขันน้ำมนต์ไปซื้อออมสินด้วยก็ได้เด้อครับ ยันถึงรัฐบาลเด้อครับผม เพราะว่าน้องมินก็สิสวดมนต์ภาวนาต่อเนาะครับ มื้อนี้วันศีลก็สิขอโชคกับปู่เพื่อดวงบุญวาสนา เพราะว่าน้องมินกำลังทำประตูโขง กำลังทำพระปรางนาคปก ดูพระปรางนาคปกอยู่นะครับ กับปางสมาธิ ซุ้มซ้ายซุ้มขวาข้างบนประตูโขงเนาะครับ หาปู่เพิ่นให้โชค จะได้ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ ไป ค่อยๆ สร้าง ก็ขอบคุณแม่ FC ที่สนับสนุน คอยซัพพอร์ตน้องมินมาตั้งแต่แรกๆ จนถึง ณ ตอนนี้เด้อครับ ก็ขอบคุณสายบุญสายญาณ สายนุการทั้งหลาย กัลยาณมิตรที่ดี